แอโรบิคครูทิสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเต้นกันสัก1บล็อก32จังหวะนะครับ เป็นท่าง่ายบล็อกง่ายครับ พร้อมไปกันเลยนะครับ step touch ไว้ครับ ปลายเท้าแตะพื้นเช่นเดิมครับ แล้ว two step ครับ พับขามาด้วยนะครับ1ครั้งนะครับ ลงน้ำหนักให้เบานะครับในท่า two step Mambo ไว้ครับ เท้าขวาแตะหน้าและหลัง warm up ท่าง่ายนะครับในช่วงแรก two step ครับ สปริงข้อเท้าได้นะครับ อย่าลืมพับขาด้วยครับ1ครั้ง Mambo ไว้นะครับ หน้าและหลัง กำหมัดหลวมๆแกว่งแขนเล็กน้อยนะครับ ยืดตัวไว้นะครับ จัดท่าทางให้แข็งแรง Double knee double tap นะครับ หุบแขนนะครับ warm up ช่วงแขนช่วงไหล่ครับ step touch ไว้ครับ พร้อมครับ เดินหน้า4นะครับ ถอยหลัง4จังหวะ เดินหน้า4จังหวะครับ ถอยหลัง4แล้ว easy walk ครับ ก้าวเท้าเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เดินหน้ามานะครับ เพิ่มแขนนะครับ แกว่งแขนสบายๆ easy walk ครับ ยกแขนครับ up up down step touch ไว้ครับ ดึงแขนลงมาข้างลำตัวนะครับ warm up ให้เหงื่อออกเล็กน้อยให้ร่างกายร้อนๆนะครับ side tap แล้วบิดลำตัว ยืดแขนออกด้านข้างนะครับเหยียดแขนให้สุดเลยนะครับ heel tap ไปครับ กดแขนลงครับกำหมัดแน่นๆได้เลยนะครับบริหารแขนไปด้วยนะครับ กางแขนออก แล้วดันขึ้นครับบริหารหัวไหล่นะครับ เหงื่อเริ่มออกแล้วใช่ไหมครับโอเคครับหายใจเข้าและหายใจออกครับ หายใจเข้าลึกๆนะครับ หายใจออกยาวๆเดี๋ยวเรามายืดเหยียดกล้ามเนื้อกันสักเล็กน้อยครับ เหยียดแขนตึงนะครับ อีกหนึ่งข้างครับไม่กลั้นหายใจนะครับระหว่างค้าง ก้มตัวนะครับ จากนั้นสองมือจับข้อเท้านะครับ อีกหนึ่งข้างครับยืดเหยียดต้นขาด้านหลังนะครับ ย่อเข่าบิดไหล่ลงนะครับมือออกแรงดันหัวเข่าออกนะครับ ไหล่กดลำตัวบิด โอเคกระดกปลายเท้านะครับหนึ่งข้างนะครับ กดลงนิ่มๆนะครับจังหวะกดขออีกฝั่งละครั้งครับ ยอดเยี่ยมครับ โอเคพับขายืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะครับเราใช้กล้ามเนื้อนี้เยอะนะครับ อีกหนึ่งข้างนะครับ โอเคครับ พร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ท่าชุดท่าบล็อกนะครับท่าง่ายมากครับวันนี้พร้อม step touch ไว้ครับ two step ครับ two step แล้ว leg curl ไว้ด้วยนะครับหนึ่งครั้งนะครับ ขออีกหนึ่งรอบครับไปกับ ท่าที่2 Mambo นะครับ ท่าง่ายมากนะครับกระฉับกระเฉงไว้ ยกแขนนะครับยกสบายๆไหล่ไม่เกร็ง up down two step ครับ ถ้าเรี่ยวแรงดีนะครับสปริงข้อเท้าให้กว้างขึ้นได้นะครับ ทำให้เราเหนื่อยมากขึ้นเผาผลาญได้มากขึ้นครับ Mambo up and down ยกแขนด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมครับ two step แล้ว Mambo ครับตัดจำนวนครั้งลงมานะครับเหลือ2รอบนะครับ two step ครับ Mambo up down up and down หันนะครับ ขาขวา โอเคครับ two step ครับ Mambo ขาขวา ยอดเยี่ยมมากครับ two step ครับ เหลือรอบเดียวครับ แล้ว Mambo เลย ยก วาง ยก วาง เบรกไว้ก่อนครับ ท่าละ 1 รอบนะครับ แล้วเบรกโฮไว้ก่อนนะครับ Mambo ครับ ยกแขนสูง เยี่ยมมากครับ ไปต่อนะครับ เรายังอยู่ที่ two step แล้ว Mambo go ยอดเยี่ยมครับ step touch ไว้ ปลายเท้าแตะยืดอกหลังตรงนะครับ โอเค Double knee นะครับ Double knee ไว้นะครับ หลังจาก double knee เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนฝั่งในท่า two step นะครับ แล้วก็ one mambo นะครับ พร้อมนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ two step นะครับ และ mambo นะครับ พร้อม go mambo ครับ ยกแขน เยี่ยมมากครับ สำหรับแอโรบิกเราจะเต้น2ฝั่งไว้นะครับ ควบคู่กันนะครับ go mambo ครับ step touch ยังคงไปต่อนะครับ ถ้าไหวเต้นกว้างขึ้นนะครับ เบรกครับ ขออีกรอบนึงนะครับ two step Mambo ไปนะครับ แล้วเบรกยอดเยี่ยมมาก Double knee ครับ 2ท่าแรกเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ present ท่าที่ 3 และ 4 ไปพร้อมกันเลยนะครับ ท่าง่ายได้เหงื่อนะครับ หัวใจและปอดกำลังทำงานนะครับ เผาผลาญแคลอรี่เยอะเช่นกัน พร้อมนะครับ ท่าต่อไปนะครับ พร้อมนะครับ เดินหน้ามาครับ 4 จังหวะนะครับ อาจจะเป็นจ็อกกิ้งเบาๆได้นะครับ เหมือนจังหวะเราวิ่งย่ำเท้าเบาๆได้นะครับ ถ้าไม่ทันใช้การเดินต่อด้วย easy walk ครับ แยกเท้าด้านหน้ากว้างนะครับ แล้ว double knee นะครับ เข่าให้สูงเลยนะครับ บริหารต้นขาทั้งด้านหน้าด้วย ที่สำคัญทำให้หัวใจเราเต้นแรงนะครับ ฝึกความทนทานหัวใจไปด้วยครับ walk forward ขออีก2รอบครับ Easy walk Double knee ครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆตัดจำนวนครั้งลงเรื่อยๆนะครับ Walk forward ครับ อีกครั้งนะครับ ต่อด้วย easy walk แล้ว double knee นะครับ โอเค เดินหน้าไปกลับ2รอบนะครับ อย่าลืมนะครับ Easy walk ครับ ย่อเข่าเล็กน้อย พร้อมครับ Double knee 2ครั้ง โอเค เบรกไว้ก่อนนะครับ Walk forward ครับ Easy Double knee ครับ เบรกไว้ก่อนนะครับ เดินหน้ามาครับ 1 ครั้ง Easy walk 2 ไว้ก่อนนะครับ Double knee โอเค เดินหน้าครับ Easy walk แล้ว Double knee เลยครับ เบรกไว้ Easy กับ Double knee ตัดเหลือนะครับ ท่าละ1ครั้งครับ เดี๋ยวเราจะเต้นสลับนะครับ เดินหน้าแล้ว Easy ซ้ายขวา Double knee ครับ เบรกไว้ พร้อมนะครับ เดินมา Easy walk ครับ Double knee ยอดเยี่ยมครับ เบรกไว้ ขออีกครั้งนะครับ เดิน 1 2 3 ยก Easy Double knee เบรกไว้ครับ ยอดเยี่ยมมากครับ เดี๋ยวเราจะรวมทั้ง 4 ท่าจำได้นะครับ Two step leg curl mambo นะครับ Walk forward Easy walk แล้ว Double knee ครับ พร้อม พร้อมนะครับ Two step ครับ Mambo ง่ายๆเลย ยกแขนนะครับ เดินหน้ามา ออกท่าชัดเจนครับ Easy walk แล้ว Double knee สูงๆ เบรกไว้ครับ ฝั่งขวาได้แล้วนะครับ ต่อด้วยซ้ายเลย Two step ครับ สปริงข้อเท้านะครับ ลงน้ำหนักให้เบา Mambo อย่าลืมแขน เดินหน้ายาวๆ Easy walk ครับ Double knee สูงๆครับ โอเค เสร็จครับ ต่อครับ Two step Mambo เดินหน้ามานะครับ Easy walk โอเคครับ เบรกไว้ เต้นง่ายได้เหงื่อและสุขภาพนะครับ Two step ครับ แข็งแรงไว้ครับ Up down เดินมายกเข่าสูง Easy walk double knee โอเค ขอสองฝั่งต่อเนื่องนะครับ สองฝั่งต่อเนื่องครับ พร้อมครับ Two step Mambo ครับ แขนสูง เดินหน้ามายาวๆ Easy walk double knee ต่อเนื่องนะครับ Two step Mambo walk forward ครับ Easy walk double knee เบรกไว้ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ อย่างที่บอกครับ เต้นง่ายได้เหงื่อครับ ตามทันนะครับ พร้อมนะครับ อีกรอบนะครับ ฝั่งขวาและซ้ายต่อเนื่องนะครับ go ต่อนะครับ อีกข้างนะครับ โอเค ยอดเยี่ยมมากครับ 2 ชุดนะครับ 2 ฝั่งต่อเนื่องนะครับ ใกล้ช่วงท้ายแล้วครับ go ให้การเผาผลาญเข้มข้นขึ้นนะครับ Easy walk ครับ Double knee ต่อครับ Mambo เดินหน้าครับ Easy walk Double knee ขอต่อนะครับ เผาผลาญแบบเข้มข้นนะครับ Easy walk Double knee ครับ ต่อครับ Two step Mambo เดินหน้ามาครับ Easy walk Double knee ครับ โอเค เบรกไว้ก่อนนะครับ เหงื่อเริ่มออกนะครับ เหงื่อชุ่มๆนะครับ หัวใจเต้นแรงนะครับ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ สู้ๆครับ ขออีกชุดนะครับ go ต่อนะครับ two step Easy walk ครับ ขอต่อครับ ต่อครับผม สู้ๆนะครับ ช่วงท้ายแล้วเหนื่อยนิดหน่อยครับ กัดฟันไว้ โอเคครับ side tap ครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้สำหรับท่าบล็อก ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ 1 บล็อกนะครับ เพียง 15 นาทีนะครับ ก็ได้สุขภาพที่แข็งแรง เดี๋ยว cool down ช่วงท้ายเล็กน้อยนะครับ กดแขนลงนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้า คลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่องแอโรบิคครูทิด้วยนะครับ มีทั้ง คลิปนะครับ การเต้นแอโรบิกนะครับ 10 นาที 15 นาที หรือคลาสสดก็มีนะครับ แล้วก็มีเทคนิคต่างๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องแอโรบิคครูทินะครับ เดี๋ยวยืดกล้ามเนื้อกันนิดนึงนะครับ หายใจก็ออกสบายๆนะครับ เอียงลำตัว โอเคนะครับ สลับข้างนะครับ ช่วงนี้นะครับ อาจจะมีเรื่องของไวรัสกำลังระบาดนะครับ หลายท่านอาจจะไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ถ้าอยากออกกำลังกายก็ดูช่องแอโรบิคครูทินะครับ สามารถ เสียบนะฮะต่อกับ ทีวีนะครับ ขึ้นต่อจอใหญ่ๆเต้นตามได้เลยนะครับ หรืออาจจะเปิดทางคอมพิวเตอร์นะครับถ้าดูทางโทรศัพท์อาจจะเล็กไปนิดนึงนะฮะ อยู่บ้านก็ออกกำลังกายได้นะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ ยืดตามมาเลยนะครับ พับขานะครับ โอเคนะฮะ ยืดสะโพกนะครับ โอเคครับ วันนี้แอโรบิคครูทิขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ